มันคือบ่อยากแอบเท่าไหร่
เอา
เดี๋ยวสิวะ
ไอ้ทิศ
ยัง
เจ้าเฮ็ดอีหยังกูกูกลัวอยู่แหมข่อยเห็นเจ้าเฮ็ดอยู่นี่ตั้งบักโดนล่ะเจ้าเฮ็ดอีหยัง
โอ้ยขากล้อง
ขากล้อง
เออ
ขากล้องคือข่อยนี่นะ
เออขากล้องมันถ่ายคลิปนี่แหละเวลา จะถ่ายนั่นถ่ายนี่มันบ่มีขาซั่นดอก
โอ้ยเจ้าคือบ่ซื้อ
เฮ็ดไปงวดนึงแล้วมันผู้ใดรักของกูบ่นี่
เจ้าคือบ่ซื้อเอานี่คือข่อยนี่ซื้อถึกๆนึง ให้เขาได้เงินได้แหม
โอ้ยไปซื้อหยัง เสียเงินเสียทอง
โอ้ยไก่เขาได้เงินได้แหมมันก็บ่แพงเด้อล่ะนั่น
โอ้ยเฮ็ดเป็นอยู่เนาะเฮ็ดเอาเลยตัวกูเฮ็ดมานี่ได้ยอดวิวร้อย สองร้อยวิวก็ย้อนหลักนี่แหละนี่ขากล้องแล้วแล้วนี่
แล้วล่ะ
สบายแท้
เอาราคาแม่นั่นมันต่ำได้เจ้าเสียจังไหนบัดที่นี่
โอ้ตามก็ตอกลงตัวเนาะ
ตอกลง
เอออยากได้สูงก็ดึงขึ้น
แล้วบัดนี้คันเจ้าอยากเอียงซ้ายเอียงขวาได้เฮ็ดจังได
โอ้ยมันสิยากกว่าซุบ่เฮาเอาสิก็เอียงก็จังซี่แหล้วเนาะ อือ งุ้ม ง่ายแท้
จังซั่นน่ะ
เออเอียงซ้ายเอียงขวาบ่ได้แพนก็ได้พุ่นน่ะ
โอ้โห
เบิ่งอีสาธิตให้เบิ่งนี่เฮ้ย ยากหยัง มีแต่ซื้อแต่ซื้อ อันใดเฮาเฮ็ดได้ก็เฮ็ดเอาตัว
เอา
นี่เห็นบ่นี่ ไอ้ยางรัด
โอ้
กล้องหน้าบ่เฮาเอากล้องหลัง นั่นแล้วแล้วนั่น
โอ้
ถ่ายไปบัดนี้
คันอยากให้มันสูงลง
นี่มันสูงก็ดึงขึ้นนี่ว่าอยากให้ดีก็เฮ็ดสอ้งหลัก
โอ
นี่ละไอ้ไทยมาแต่แต่สมัยอันเฮ้ยแต่สูงแต่หูจักอิหยัง ใส่นี่ละ
โอ้ย
ไปถามเจ๊เตี้ยสาวจงมั้ง
ใช่แม่นเจ้าประหยัดคักเนาะ
เฮ้ยประหยัดอันนี้เฮาต้อง
โอ้ย
ภูมิปัญญาชาวบ้าน
ผู้ปัญญาชาวบ้าน
บัดนี้เซลฟี่ก็บ่ต้องไปซื้อเซลฟี่หั่น
เออเฮ็ดจังไดบัดนี้
ยามสิถ่ายนั่นนี่ เซลฟี่ไอ้
เอาบักจกเนี่ย
เออบักจกนี่จังซี่เลยถ่าย
โอ้
ใส่ใส่ยางหัด
ใช่อย่างฮัด
เออใส่ยางหัดแล้วก็ถ่ายเลยโอ้ยจะไปซื้อก็ยังว่า อันนี้ก็เอิ้นภูมิปัญญาชาวบ้าน
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาแน่โอ้ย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 
<laughs> นี่ก็ถ่ายลงไปเลย พี่น้องเอ้ยว่าซั่น
เออ ไม้เซลฟี่บ่เนี่ย
บ่ได้แต่กล้องหน้าแต่กล้องหลังบ่ได้ <laughs> เพราะมันบัง
โอ้ยข้อยก็หาก็เห็นนี่แหละเนาะเฮ้ย
เออ โอ้ยเขาบ่ฮู้จักนำเฮาดอกคนเบิ่งเขาบ่ฮู้ดอกว่าลักกันขากล้องแบบใด อืมเขาเห็นแต่ที่ตัวเฮาพี่เลย เฮ็ดเอา สมัยอ้ายเฮ็ดมาสมัยแรกๆก็นี่แหละพอได้เงินนั่นร้อย สองร้อยก็ได้
อื
อืมอันนี้ซื้ออันเท่าไหร่สี่ร้อยห้าร้อยเอ้ย เงินไหล
แล้วเราว่าทันทอทำเนี่ย
แล้วแล้วแต่ว่าเฮ็ดหลายเทื่อแล้วจังเทไม่ไงเราไปอ้อยไฟกับบ่ฮู้ดอกลอยมันเป็นฟืน แต่ที่ที่เขียนบอกไว้อยู่
โอ้ย ก็สิว่าเอาไอ้ไฟสยามแล้วเบิ่งแน่ล่ะกว่าขากล้องแล้วว่านี่แม่เบิ่งดูข่อยเบิ่งดู
เออต้อง ต้องเขียนบอกไว้เด้อบัดนี้เรื่องห้ามออกไปเด้อบัดนี้ เฮ็ดจากไม้มันปลายอ้ย่างดีมันได้นี่
โอ ปัญหายามเอียงซ้ายก็จังซี่
เออ
เซลฟี่ขวาก็จังซี่
นั่นแล้ว
ยามอยากให้มันต่ำลงก็ตอกลง
ตอกลงลึก ถึงบ่ขึ้นก็ นั่นเอา มันจะให้ดีก็เฮ็ดสองหลักนี่เงยหน้าเงยหลังอวยซ้ายอวยขวาเว้ยมันมันตามเฮาไปพร้อมเด้
โอ้ย เออ โอ
เออเฮาย่างไปเฮาก็อ่านตามไปแต่ว่าต้องมีคนมาหมุนให้
้
เออแต่คนมาหมุนมันก็บ่ไปแล้วเนาะเห็นว่าก็ได้โอ้ย
อันเจ้าจะสิประหยัดเลยต่อที่เดี๋ยวเขาจะไปซื้อให้ไม่ดอกโอ้ย
เว้ยซื้อหยังมันมีอยู่ไม่ต้องซื้อดอก แค่เงินไปซื้อเบียร์พุ่น
ป้าดไอ้เครื่องบินเครื่องบินพุ่นน่ะโอ้ยลำบักใหญ่นึงอุลุดอุลุดไปอยู่พุ่นน่ะโอ้ย
โอ้มีท่วงให้ยังเครื่องบิน
เจ้าบ่งึดบ่อ้ายหนักกะหนักกระดอกกระเดี่ยเป็นเหล็กพร้อมจังได๋ขึ้นไปลอยอุลุดเทิงพุ่นโอ้
เงินเงินเครื่องบิน
โอ้ย เออ
โอ้ยหาไว้มันท่วงตาตีตาลั่น เงินยังไปเงินเครื่องบิน
เอา เจ้าบ่งึดคือข่อยบ่ซะนะ
โอ้ยมันกับเงินกับเฮ็ดจังได๋นะมันก็มี เรื่องมีเล่าของมันแล้วมันจังหอได้
อืมมันแล้ว
มันจะเป็นเงินหยังกันก็จะเงินเครื่องบินเป็นเงินปลากระป๋องหั่นน่ะ
เป็นหยังปลากระป๋องมันเป็นอีหยังแนวกินเห็นไหม
เอา มันบ่มีทางออกทางเข้ามันเข้าจังได๋เข้าไปอยู่ในกระป๋องได้จังได๋
มันมีทางออกทางเขา
เออ
โอ้
ไอ้แต่เงินบ่ว่ามันแต่เงินก็เครื่องบินเด้อันนี้มันยังมีใบพัดเด้เครื่องบินหั่น
โอ้ โอ้ยเจ้าสิงึดจังอ้ายซ้ำปลากระป๋องหั่น เจ้างึดน้ำแข็งหั่นนะ
เงินยังน้ำแข็ง
เอ้า งึดคนเฮ็ดเห็นน้ำแข็งได้เห็นไหมอ้าย
โอ้ยมันก็มีเครื่องจักรกลเนาะ เออมันบ่แม่นว่าอยู่ซื่อๆสิเฮ็ดได้เนาะ มึงเงินอันนั้นก็สิเงินแบบเงินน้ำแข็งหั่นน่ะมึงเงินอันนั้น
เฮ็ดอีหยัง
เงินอันไม่ยิ่งนี่
เออ
จังสูนี่ มันคือไปเฮ็ดให้ผู้ชายแข็งเลยซั่น มันบ่ได้ใช้เครื่องจักรเครื่องกลอีหยังตัว
โอ้ย เจ้าก็หาเว้าเลยอ้ายโอ้ย
เอาความจริงเด้นี่
เฮ้ย
เอ้ยน้ำแข็งมาจากว่ามันมีอันนั้นอันนี้มีสารเคมีอันนั้นอันนี้เด้ อันไม่ยิ่งนี่มีหยังซั่นเอา
เออ ดิบๆเลยดิเนาะอ้ายเนาะ
โอ้ยไปยืนเบียดกันซื่อๆกันก็โลเกเรคือหรอ ว่ามันพกอาวุธไปนำ
โอ้ยนี่ล่ะเขาเอิ้นว่าผู้หญิงกันไฟแรงอ้าย
เออ
เออ
<laughs>
เจ้าก็คือกันนั่นแหละ
นี่แหละ
เอาอยู่ใกล้ผู้หญิงได้บ่เจ้าหั่นผิดกินแน่ผิดหยังแน่เจ้าก็
โอ้ย เอออีทักอีเทียเขาแล้ว
เมื่อแล้วเว้ย
<laughs> เนี่ยมักเนาะ
เฮ้ยอีน้อยๆอีใหญ่ๆแน่พุ่นละเบิ่งเพิ่นซ้อนใส่กันว่าซั่นเว้ย
เฮ้ย ไม่ไร
เงืดหลายกันล่ะ
อันนั้นมันเป็นเรื่องของธรรมชาติ
เอา
เขาเรียกว่าอุบัติเหตุทางอารมณ์
อุบัติเหตุทางอารมณ์บ่อ้าย
เออ
เฮ้ยเจ้าอย่าอุบัติเหตุดูแลเด้อทางอารมณ์เป็นจังซี่บ่ไหวเด้อ้ายเอ้ย
ไม่เอาไว้กันที่ไหนเนาะโอ้ยมันเป็นเรื่องเล่ามาตั้งแต่โบราณโบราณบ่จบบ่สิ้นดอก
เฮ้ย
ว่าแท้เด็กน้อยซุมื้อนี้ออกกันไว้
เอ้าเจ้าเห็นบ่สนะอ้ายบ่ทันได้ออกปหกซ้ำเอากันแล้ว
เออเดือนหน้าปัดป้ากัน
โอ้ยพอนั่น
โอ้ยไปแท้เฮาวันเอาเมีย จากป้ากันพ่อแม่ต้อมใส่กันไว้บ่ให้ป้าว่าแตะกี้เขาจะบ่ให้ป้ากันเด้เนาะ
โอ้ย
ซุมื้อนี้เขาบ่บอกเฮาซ้ำ
เอาก็เอายากป๋าก็ป๋ายากอ้ายเอ้ย
เออซุมื้อนี้เขาเอาง่ายป้าไง
แม่น
เฮ้ยเงือดไหล
มันเป็นนำเทคโนโลยีพร้อมเด้อ้ายสมัยใหม่สมัยเดียวนี้อู้ยอิหยังก็ไวเบิด
เออ ถ้าใครเฮามาเกิดสมัยนี้ซะเนาะ
หึ เอา
อดเอาเนาะคิดว่านะ สมัยนี้มันพร้อมซุแนวไว้โทรศัพท์ก็มี
แม่นบ่อ้าย
อยากโทรหาผู้สาวกันบอกกันนัดพ่อกันเซเว่นเด้อ
เออแม่นอยู่เด้แม่นความเจ้าเด้อ้าย
ว้ายตะกี้เพื่อสิพ่อกันอีพ่ออีแม่
รถก็บ่มีเนาะเดี๋ยวนี้ไปไสแป๊บเดียวได้เนาะ
เห็นหมู่ผู้สาวก็ดีใจ
เออ
บ่หาแต่ว่าเห็นผู้สาวเห็นหมู่เขาก็ดีใจ
ตะกี้ว่าติ
ฝากความไป
อุ้ย
เอ้ยดี ทุกมื้อนี้ จะเห็นหน้ากันเบิ่งปั๊บเห็นโลดเนาะโอ้ยมันมาต่างกันสักให้เขามาเกิดยุคนี้จังว่า
อืมเจ้าเด้เนาะฝากจดหมายหน่อยไปนำเขาเพิ่นว่า
ผู้สาวฝากไป
โอ้
เออมันก็ตอบกันไปตอบกันมาหาลางเทื่อผู้สาวบ่ได้ตอบดอก
เออ
บักมันถือไปน่ะมันตอบแทน
โอ้
โอ้ยเงินไหล
เสร็จพอซื้อดีเนาะอ้ายจังซี่เนาะ
เออ
อันเขียนหนังสือตะกี้ก็เขียนบ่เออข้อยสิเว้าเรื่องหนึงฟังอ้ายหมู่ข่อยเนาะเพิ่นเขียนจดหมายน้อยหากันเมื่อไหร่พี่จะมาหาน้อง อันจะทำกับข้าวให้กินบ้านน้องปลูกแตงจะตำแตงให้กินเพิ่นว่าที่กิ่งหันมันสิว่าจังซี่แต่เพิ่นเขียนแตงโต๊ะเพิ่นอ้าย
เออ ว่าไง
เอ้าจะตำให้กินว่าซั่นอุ้ย
ห่วย
<laughs> เอ้า
โอ้ยมันเขียนเขียนไปทั่วโอ้ย
เอามันตกไม่อ้ายมันเขียนตก
คนนั้น คนนั้นตะกี้มันอ่านเรียนหนังสือบ่เก่งเนาะ
แม่น
อืมไปแน่บ่ไปแน่
มักแตงแตงกับมันตกงองูกับดอเด็กเด้อ้าย
ตกใส่ดอกเด็กไป
เอออู้
แม่เต็มๆเลย
เต็มเต็ม
ผู้บ่าวให้ไปไว้แล้วก็ว่าซั่นเนาะ
ว้ายแม่นเจ้าสิไปตั้งแต่มื้อแลงพุ่นแล้วค่อยว่า
โอ้ยไปแต่อ่านจดหมายจบไปแล้ว
อุ้ย
ว้าย มาถ้าต่ำเรากินเลยกินสดเลย
กินซะเลยบ่อ้าย
โอ้ยว่าบ่คืนตะกี้สมัยตะกี้มันก็บ่อื่นล่ะเรื่องเล่าแบบนี้
ว้าย
อันบ่เห็นบ่ผู้สาวเขียนจดหมายมาหาผู้บ่าว
เออว่า
บอกคุณแม่นะ ว่างๆน้องจะมาเหยียบว่าซั่น
โอ้มันว่าสิมาเยี่ยมมันบ่
เออว่า ว่าจะมาเยี่ยมแล้ว
เออ
บอกไม่ไม่บ่มาเหยียบเต็มๆเลย
เออเอา
บอกคุณแม่นะคิดถึงนะว่างๆจะมาเหยียบว่าซั่น
เออ นี่ละบัดที่นี่มื้อนั้นเนาะข่อยไปเล่นน้ำยายสีข่อยเว้าฟังอ้าย เพิ่นกับอันเพิ่นกับผัวเพิ่นเด้ผัวเพิ่นก็ไปเที่ยวร้านคาราโอเกะอ้าย
เออ
ร้านคาราโอเกะหลายคนเติบเด้เพิ่นก็พาลูกน้องกินเด้ มาที่นี่เขาเช็คบิลออกมาเนาะ รวมทั้ง ซี่ สี่พันมาสั้นที่จริงอัน
โอ้สิว่าทั้งสิ้น
เออปฏิบัติทั้งสิ้นแม่อ้าย
เขียนบ่ถูกบัดนี้
เขียนบ่ถูก
เพราะมันคนฝั่งอื่นเนาะบ่แม่นบ้านเฮาเนาะ
หันแล้วเขียนก็ที่จริงก็ว่ารวมทั้งสิ้น
รวม
สี่พัน
รวมทั้งซี่
เออเพิ่นว่ารวมทั้งสี่ สี่พันมาสั่นโอ้ย
เมียเห็นนี่ซวยเลย
ว้ายอย่าว่าแต่ซวยแล้ว
ไปกินเหล้าก็ยังใครเด้ติ มันไปยาอื่นนำตัวนี้
ตาวแล้วเนาะมันเขียนตกอ้ายโอ้ย
น้องหนูก็บ่ใส่ใส่ไม่โทบัดนี้
น้อหนูก็บ่ใส่ไปโทษเจ้าก็เบิ่ง รวมทั้งที่สี่พันเพิ่นว่าว้ายกูบ่ได้สิ
ถ้าแม่นข่อยรู้ก็บ่ได้สิ ไปกินแต่เหล้า